วันนี้มีเมนูปลาเผาตัวใหญ่ๆ ปลานิลตัวใหญ่ๆ เลยจ้า นึกอยากกินห่อเมี่ยงปลา อันนี้เป็นปลานิลเลยจ้า ในพุงนี้ก็จะยัดไส้แล้วก็เราเอาออกแล้วนะคะ เป็นตะไคร้ นั่งตรงนั้นไป ยัดตะไคร้หอมๆ แล้วก็ใส่ใบเตยเข้าไปด้วย เราเอาออกแล้ว แล้วก็มีผักของเรา อันนี้มีผักสลัดด้วยนะคะ อันนี้เป็นผักสลัด แล้วก็มีมะนาว เดี๋ยวเราจะเอามะนาวบีบใส่แจ่วไปด้วย เพราะว่าให้มันเปรี้ยวๆ นิดนึง จี๊ดจ๊าดนิดนึง นี่เลย มีแจ่วสองแบบ มีแจ่วถั่วตัด แล้วก็มีแจ่วซี food น้ำจิ้มซี food กับน้ำจิ้มถั่วตัดนะทุกคน วันนี้นึกอยากกินเป็นห่อเมี่ยง ไม่มีขนมจีนนะคะ มีแต่ผักกับปลา นี่เลย มีใบชะพลู แล้วก็มีผักกาดขาว มีสองจาน เราก็ได้ปลามาหนึ่งตัว ปลาเผาใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ หอมๆ เลย อันนี้เป็นปลานิลเด้อ เป็นปลานิลที่ซื้อมา ตัวก็ไม่แพงเลยทุกคน ตัวปลานิลย่างอยู่ตลาดก็ไม่แพง ราคาย่อมเยา แล้วก็ใช้คนละครึ่งด้วย เออ คุ้มค่าบ่ล่ะ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวใส่น้ำพริกของเราไปด้วย ใส่ในน้ำจิ้มซี food ให้มันเปรี้ยวๆ อีกนิดนึง มะนาวซีกใหญ่ๆ แล้วก็มีผัก อันนี้เป็นผักกาดขาว ก็จะห่อกินกับนี่เลยปลา วันนี้เราไม่มีเครื่องเยอะ เราไม่มีหอยแครง เราไม่มีขนมจีน เราก็กินแค่นี้แหละ นึกอยากกินแค่นี้กับน้ำจิ้มแซ่บๆ แค่นั้นเลย น้ำจิ้มก็คุ้มแบบคุ้มมากๆ เลย ได้น้ำจิ้มมาสองอย่าง เป็นน้ำจิ้มซี food แบบเขียวๆ แล้วก็ถั่วตัดหวานๆ ถ้าผสมกันก็จะลงตัวแซ่บพอดีเลยเด้อ อันนี้ความชอบส่วนตัว เขาให้มาสองแบบเลย มีผักสองจาน ปลานิลตัวใหญ่มาก มันมาก ติดใจวันก่อนไปซื้อมาแล้วทีนี้มันอร่อย มันแซ่บหลาย ห่อกับหอยแครงด้วยวันก่อน แล้วก็มีขนมจีน ก็มีปลาทูด้วย แต่ว่าวันนี้เราไม่มีปลาทู ไม่มีขนมจีน แต่เราก็มีผัก แล้วก็มีปลา น้ำจิ้ม ส่ำนี้ก็แซ่บหลายแล้ว ขอบอก แล้วเราจะบีบมะนาวใส่ไปด้วย ให้มันหอมๆ เปรี้ยวๆ นิดนึงนะทุกคน ปลาตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มาก ปลาตัวนี้มันน่าจะประมาณเป็นกิโลได้เลยนะเนี่ย เป็นปลานิลนะทุกคน สั่งซื้อมาแบบเป็นชุดอย่างนี้เลย ปกติเขาจะมีขนมจีนให้เนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีขนมจีน แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ไม่ได้อยากกินขนมจีนเท่าไหร่ กินกับปลากับน้ำจิ้มกับผัก อร่อยแล้ว มานะจ๊ะ มากินปลาเผาน้ำจิ้มแซ่บๆ ด้วยกันจ้า